ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสอง นะครับของร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านมีรถไถสภาพสวยๆมานำเสนอหนึ่งรายการนะครับ ซึ่ง ทางร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ตั้งอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์หนองกี่นะครับ ติดถนนใหญ่เส้น24นะครับไปมาสะดวก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านได้อัปเดตลงไป คลิปนี้นะครับนำเสนอ L4018 นะครับสภาพสวยๆนางฟ้าครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนปี 61 นะครับ อุปกรณ์จะได้ใบดันผันหลังนะครับรถสภาพสวยๆเลยครับคันนี้นะครับผมใบดันเหลือเต็มนะครับมีเก็บสีที่ใบดันให้นิดนึงครับปากใบดันกับคานล่างนะครับ เก็บสีให้นะครับ สีตัวสีไฟเบอร์อะไรเดิมๆหมดนะครับ ยางหน้าเป็นยางหน้าใหม่นะครับ สีเดิมมีถลอกบางจุดครับธรรมดา นะครับ แต่ยังสวยอยู่นะครับฝากระโปรง เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ หนังแท้จากศูนย์เลยนะครับ หลังคาเดิมนะครับยางหลังเดิมนะครับกระทะสวยๆครับสีเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ระบบไฟอยู่ครบนะครับ ไฟ ท้ายไฟเลี้ยวไฟสปอร์ตไลท์หลังเดิมเลยนะครับ ท้ายเดิมๆครับ แห้งๆเลยนะครับซีลไม่เคยแกะครับดู mark อยู่ครบครับ นะครับซีลล้อหลังแห้งนะครับ ได้อุปกรณ์ใบดันกับผันหลังครับผันหลังก็ เป็นผันพรวนนะครับ หรือบุกเบิกก็ได้ครับ ลูกค้าเลือกได้ครับที่นี่ นะครับ ยางหลังเดิมติดรถเลยนะครับ ดันหลบนะครับ ยางดอกเหลือสูงครับเหลือเยอะครับกระทะสีเดิมสวยๆครับL4018 เล่มปี61ครับหรือชั่วโมงครับ1,152 ชั่วโมงนะครับคลัตช์ไม่เคยตัดครับดูครับ คลัตช์ไม่เคยตัดเครื่องไม่เคยแกะครับพวกนี้เดิมๆหมดเลยครับเกียร์เกินไม่เคยแกะท้ายไม่เคยแกะครับพวกปั๊ม แถวนี้ก็ไม่เคยแกะ คอตัวนี้ไม่เคยแกะเลยนะครับเดิมๆนะครับ แต่ได้ยางหน้าใหม่นะครับ สภาพนางฟ้าครับ L40 คันนี้ 1,152 ชั่วโมงเล่มทะเบียนปี 61 สีเดิมนะครับ เก็บแค่ คานล่างให้ครับคานใบมีดเนี่ยเก็บให้สวยนะครับ มันมีถลอกบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับ 439,000 บาท ใบดันผันหลังแถมส่งฟรี นะครับ300 กิโลเมตรแรก ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0892832911 0892832911 ร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการนะครับ ซึ่งทางเราขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับลูกค้าท่านใดที่ ไม่สะดวกเงินสดก็สามารถผ่อนกับทางร้านได้นะครับซึ่ง เงินผ่อนนั้นก็ผ่อนได้ทั้งผ่านธกส.และก็ผ่าน leasing นะครับแล้วแต่ลูกค้าครับลูกค้าเป็นสมาชิกธกส.ก็ยื่นเรื่องธกส.มาได้เลยหรือไม่ได้เป็นสมาชิกธกส.ก็มาติดต่อที่ร้านได้ครับมีไฟแนนซ์บริการจัด ทำสัญญาให้ถึงบ้านเลยนะครับรถสภาพสวยๆนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังครับท่านใดเอาไปใช้งานนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ อันนี้ใต้เบาะนะครับ เครื่องมืออะไรอยู่ครบสภาพ สวยๆครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องหน่อยนะครับ L4018 นะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ ขึ้นลงปกติครับด้านหน้า สภาพนางฟ้าเลยครับ L40 คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับคันนี้ไม่ผิดหวังครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกสมบูรณ์สีเดิมเครื่องเดิมคลัตช์เดิมไม่ใช่ตัดท้ายไม่ใช่แกะ นะครับ 439,000 บาทไปดันผ่านหลังแถมส่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้1รายการนะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับ ส่วนคันอื่นๆรุ่นอื่นๆก็มีไว้คอยจำหน่าย นะครับหรือเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับทางเราก็มีบริการนะครับไว้คอยบริการทั้งของมือหนึ่งและมือสอง นะครับ ก็ฝากลูกค้า เอาไว้เป็นหนึ่งช่องทางนะครับในการเลือกรถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงเอาไปไว้ใช้งานนะครับสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0892832911 0892832911 นะครับทั้งช่องทาง YouTube ก็ช่อง เคเอสแทรกเตอร์ หรือว่า Facebook ก็ชื่อเฟซว่า เคเอสแทรกเตอร์ นะครับหรือช่องทาง LINE ก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับ ไลน์เป็นเบอร์โทรครับชื่อ LINE ว่า เคเอสแทรกเตอร์ เช่นกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่างสูงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ